สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่ตรงหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็ ทางเซิร์ฟ ARK t007 TH ก็จะมีการประกาศกิจกรรมนะครับของสำหรับวันเสาร์นี้นะครับ ก็คือการล่าตู้สมบัตินะครับ ก็มีน้องๆที่เล่นในเซิร์ฟเขาเสนอมานะครับ อยากหา ตู้สมบัติใต้ทะเลบ้างนะครับ รอบนี้ก็เลยจัดให้นะครับ ก็เป็นการล่าตู้สมบัติอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับ การล่าตู้สมบัติรอบนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะมีทั้งรอบ map เลยนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะจัดทั้งสองเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟ พี วี พี และเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ ก็จะเอาไปซ่อนในน้ำทะเลนะครับ รอบ map เลยนะครับ ก็น้องๆที่เล่นในเซิร์ฟก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับ กิจกรรมอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับกิจกรรมที่พี่จัดขึ้นมาก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ คือก็คือการสร้างบ้านสวยงามและบ้านโหดนะครับสำหรับนั้นก็ ประกาศไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ขยายเวลาไปถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ตัดสินนะครับ น้องๆที่อยู่ในกลุ่มก็สามารถมาร่วมกันเป็นกรรมการกดไลค์กด แชร์ให้คนมา กดไลค์เอาเขาเรียกว่า รูปบ้านหลังไหนที่สวยที่สุดนะครับ ช่วยกันไปให้กดไลค์ให้คะแนนได้นะครับ ที่อยู่ในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ น้องคนไหนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มอยากให้ คะแนนว่ามาดูบ้านที่หลังไหนสวยงามก็ เข้าไปดูในโพสต์ได้นะครับ นะครับ ตอนนี้พี่ก็จะเอากล่องไปซ่อนนะครับ ใต้ทะเลนะครับ ก็กล่องก็เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ กล่องตู้สมบัตินะครับต้องสองเซิร์ฟเลยนะครับ เป็นกล่องพรีเมียมนะครับ พี่ก็จะดำดูในทะเลหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เราก็จะ ลงไปด้วยเจ้าปลากระเบนนะครับ นี่นะครับกระเบนตัวสีฟ้าของเรานะครับ นี่ก็มาประกาศกิจกรรมนะสำหรับเซิร์ฟนะครับทั้งสองเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟ พี วี อี และเซิร์ฟ พี วี พี นะครับ น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟ ARK ภาคเก่าก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ การดาวน์โหลด ARK ภาคเก่าก็ สามารถดาวน์โหลดใน App Store นะครับสำหรับ iOS นะก็สามารถไปหาประวัติดาวน์โหลดอันเก่าของเรานะครับ ที่เราเคยดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ Play Store ครับคนที่จะมี Gmail ที่ดาวน์โหลด ARK เวอร์ชันเก่านะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดมา ติดตั้งเล่นใหม่ได้อยู่นะครับ ก็ มีเซิร์ฟออนไลน์เล่นได้อยู่นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ พี วี อี นะครับที่พี่มาอัดคลิปตรงนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมแบบ ใหญ่ๆแบบนานๆทีนะครับ อันนี้ก็มีการประกวดบ้านสวยงามและบ้านโหดนะครับ บ้านสวยงามก็สำหรับเซิร์ฟ ก็เรียกว่า พี วี อี นะครับ ก็ตอนนี้ก็คนเพิ่งลงรูปก็มีนะเลยพี่ก็เลยแบบขยายเวลาออกไปนะครับ ขยายออกไปอีกสักสิบวันนะครับ ถึงวันที่สิบมิถุนายนนะครับ ให้น้องๆมาช่วยกันกดไลค์นะครับ ตอนนี้พี่ก็เปลี่ยนแปลงกฎนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว วันที่ตัดสินพี่ก็จะเข้าไปสำรวจดูบ้านนะครับ ก่อนที่วันตัดสินนะพี่ก็จะสำรวจดูบ้านแต่ละหลังที่ร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็ จะดูว่าบ้านหลังไหนแบบสวยจริงๆนะแบบเป็นกรรมการไปตัดสินนะครับ แล้วก็ยอดไลค์ก็มีผลกันนะครับ ยอดไลค์ของแต่ละคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็เป็นคะแนนเสียงให้ แบบแอดมินตัดสินใจว่าบ้านหลังนี้สวยที่สุดนะครับ ก็แอดมินตัดสินได้นะครับ นี่นะพี่ก็จะไปซ่อน ใน ในน้ำนะครับ ลองไปหาดูนะครับ นี่พี่ก็มาอัดคลิปเปิด แล้วว่าเปิดกิจกรรมให้ดูนะครับ ที่จริงพี่ก็ไปซ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะว่ายรอบๆแมปให้ดูนะครับ จะอัดคลิปไปประมาณสักสิบนาทีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยัง ไม่มีกิจกรรมแข่งขันกันนะครับ มีกล่องขวัญเดียวหลังจบกิจกรรมของ การประกวดบ้านสวยงามแล้วก็จะมีกิจกรรมการแข่งขันสัตว์อะไรขึ้นมานะครับ เจ้าเนสซี่ก็ไล่ตามตูดมาเลยนะครับ ก็พี่ว่าในใต้ทะเลนี่จะหาง่ายกว่าในบนบกนะ เพราะ ถ้าคนหาแบบ เป็นหน้าเรียงกระดานไปอย่างนี้น่าจะหาง่ายนะครับ นี่ครับ ก็มันก็ ที่วางของก็ไม่มีวางไม่ได้เยอะนะครับ วางได้เป็นบางจุดเท่านั้นในใต้ทะเลนะครับ ส่วนใหญ่จะวางได้ที่โล่งๆอย่างนี้นะครับ ใต้ซอกหินนี่วางไม่ค่อยได้เลยนะครับ ก่อนน้องๆคนไหนที่เล่นในเซิร์ฟอยู่ทั้งสองเซิร์ฟแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็ เป็นล่าตู้สมบัติใต้ท้องทะเลนะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะวางได้ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ เป็นที่โล่งๆทรายแบบนี้นะครับ โอ้มีหอยด้วยนะครับ หอยแบบนี้ทำลูกดอกพิษได้นะครับ อ่า พี่ลองไปวางกล่องให้ดูนะครับ กล่องรูปหน้าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครหาเจอก็ เนี่ยถ้าทะเลมันวางจะไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่าพี่ว่ายมาไกลแมปไม่โหลดหรือเปล่าครับ สงสัยว่ายมาไกลนะครับแมปไม่โหลดนะครับ เจ้าปลากระเบนเราไปไหนแล้ว ทางนี้นะครับ ถ้าสัตว์เราใส่เสื้อทองก็จะขึ้น จุดบริเวณที่สัตว์เราอยู่นะครับ เอาหาย พี่ก็ลืมพลาสติกมานะครับ ตรงนี้หรือเปล่า นี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองออกเกมใหม่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาจับข้างบนก่อนนะครับ ออกเกมในน้ำน่าจะตายครับ โอ้ตอนนี้ว่ายมาถึงเกาะคาโน่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะออกเกมเข้าใหม่นะครับโอ้ย ไม่มา มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ก็พี่จะซ่อนกล่องของขวัญอยู่ใต้ทะเลนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟก็มาร่วมกิจกรรมได้นะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็จะได้เป็นพวก amber กับกล่องของขวัญแล้วก็สัตว์นิดหน่อยนะครับ ก็อยากร่วมสนุกกิจกรรมล่าตู้สมบัติใต้ทะเลก็ มาร่วมกิจกรรมได้สำหรับคนที่เล่นในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็น้องๆคนที่อยากเข้ามาเล่นเซิร์ฟก็ทักมาแนะนำตัวได้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าพี่ก็จะเปลี่ยนแพ็คใหม่ จะรับเฉพาะ เอฟ ซี หรือว่าคนที่ donate เท่านั้นนะครับ ช่วงหน้าพี่ก็จะเปลี่ยนการรับเข้าเล่นของเซิร์ฟแล้วนะครับ เพราะตอนนี้รับคนสายฟรีเข้ามาก็มีปัญหามากมายนะครับ ใช้โปรใช้อะไรมาเกรียนในเซิร์ฟนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนการรับเข้าเล่นนิดหน่อยนะครับ สนใจมาเล่นช่วงนี้ก็ยังรับอยู่นะครับ แต่ก็คนที่มีประวัติดีก็จะรับเข้าเล่นดูนะครับ นี่เราก็มาบิน แล้วว่าว่ายต้องทะเลแบบ เปิดกิจกรรมสำหรับการล่าตู้สมบัตินะครับ ก็เซิร์ฟก็จะมีกิจกรรมให้เล่นทุกอาทิตย์นะครับ นี่เราก็ว่ายมาไปถึงทางหิมะนะครับ ก็มาว่ายสำรวจต้องทะเลนิดหน่อยนะครับ ก็การเป็นการเอากล่อง หรือว่าตู้สมบัติมาซ่อนในทะเลนะครับ ตอนนี้ซีนะครับ เดี๋ยวลองวางตู้ตรงนี้ใหม่นะครับ กล่องจะเป็นรูปร่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้ตรงนี้จะวางได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็คือเป็นตู้สมบัตินะ ถ้าถ้าวางได้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เราอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้แล้วนะครับ เอาละครับกิจกรรมแล้วว่ามาเปิดกิจกรรมแค่นี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นการล่าตู้สมบัตินะครับน้องๆคนไหนที่สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ หลัด เอฟ ซี นะครับ ตรงนี้บ้านคนครับ โอ้บ้าน ใหญ่เลยนะครับ โอ้กระตุกเลยนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มก็ช่วยกันเป็นกรรมการกดไลค์ให้คะแนนสำหรับบ้านที่สวยงามด้วยนะครับ ก็ จะมีน้องๆที่ในเซิร์ฟก็เอาบ้านมาประกวดกันนะครับแต่ละเผ่านะครับ เรานับคลิปวิดีโอนี้ก็มาประกาศกิจกรรมสำหรับ เซิร์ฟ พี วี อี และเซิร์ฟ พี วี พี แค่นี้นะครับเป็นการล่าตู้สมบัตินะครับ ก็สนใจเข้ามาเล่นก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ แล้วนะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ